สละโสดอีกราย รองนางสาวไทยประกาศข่าวดี มีเรื่องให้ดีใจอีกแล้วในแวดวงนางงามเมื่อ มุก อัญพัชร์ ปิติประจักษ์วัชระ รองอันดับหนึ่งนางสาวไทย ประจำปี 2565 ประกาศข่าวดีกลางไอจีโดย มุก อัญพัชร์ รองนางสาวไทยปี 65 ได้โพสต์ภาพแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานหุบเขาแห่งหนึ่งระหว่างเดินทางท่องเที่ยว โดยเธอตอบตกลง say yes และบรรยายภาพนั้นว่า Road to Mer When Yes Mean Forever จากนั้นก็มีเพื่อนนางงามอาทิ จีน่า อัจฉราภรณ์ นางสาวไทย 56 เข้ามาแสดงความเห็นว่าเหงื่อ congrats นะคะน้องมุก สำหรับนางสาวไทยปี 2565 นั้น นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ คว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2565 ครองตำแหน่งเป็นนางสาวไทยคนที่ 53